วันอาสาฬหบูชา ก็ทราบกันพอสมควร เวลาใกล้เคียงกับเดี๋ยวนี้เนี่ย ตอนหัวค่ำ พระพุทธเจ้าเริ่มแสดงธรรมจักรกับปวัตนสูตร ให้ปัญจวัคคีย์ฟังเนี่ยเวลาใกล้เคียงกันขณะนี้ หลังจากท่านเสด็จดำเนินมา จนปราบ ทิฏฐิปราบพยศในหัวใจของท่านปัญจวัคคีย์เหล่านั้น พร้อมจะ จิตใจพร้อมและยอมรับว่าจะฟังธรรม ยอมเชื่อถือว่าพระองค์สำเร็จแล้ว ได้รับ มรรคผลได้รับอะไรจากการประพฤติปฏิบัติของพระองค์แล้ว ปัญจวัคคีย์เหล่านั้นยอมรับ แล้วก็เวลาประมาณเดียวกันเนี่ย พระองค์จะเริ่มแสดงธรรมจักร ประกาศสัจธรรม ให้ท่านผู้พร้อมแล้วเหล่านั้น จิตใจของผู้สร้าง วาสนาบารมีมาขนาด พระอัญญาโกณฑัญญะกับท่าน ทั้งหลายเหล่านั้นพร้อม หมดเป็นดอกบัวก็ เป็นพวกอุคติตันยู โผล่พ้นน้ำขึ้นมาแล้วสมบูรณ์เต็มที่แล้ว รอแต่แสงสว่างคือรอธรรม ที่พระพุทธเจ้าจะประทานให้เท่านั้นเอง พอประทานธรรมจักรปวัตนสูตร ใจที่พร้อมอยู่แล้วเหมือนดอกบัวที่พร้อมอยู่แล้วพอแสงสว่างสาดเข้ามา ดอกบัวนั้นก็บานทันที ใจของท่านพระอัญญาโกณฑัญญะ ซึ่งแก่กล้ากว่าเพื่อน สร้างอภินิหารมาแล้วเพื่อความ บรรลุธรรมเป็นพระสาวกองค์แรก เพราะ ธรรมจักร เป็นไปเท่านั้น จิตใจที่พร้อม มานาน ก็โผล่พ้นจากเปลือกจากตมจากอะไรทุกสิ่งทุกอย่างบรรดากิเลสเครื่องเศร้าหมองในขณะนั้น สงบระงับไปหมด เหลือแต่ความจริงของธรรม ในขั้นนั้นที่ท่านจะทราบ ปรากฏชัดเจนขึ้นชัดเจนขึ้นชัดเจนขึ้นพระเจ้าแสดงธรรมไปถึงไหนก็มันกระจ่างขึ้นมากระจ่างขึ้นมา ทางเช่นทางสองแพร่งนี้ไม่ควรเสพ ท่านก็กระจ่างขึ้นมาทันทีทันใดว่าเราสัตว์โลกทั้งหลาย ทั้งเราทั้งท่าน มันเดินอยู่บนทางสองแพร่งนี้ทั้งนั้น ประกอบตนให้พัวพันเพลิดเพลินอยู่กับความสุขความสบายสนุกสนานรื่นเริง สักพักเดียวก็ไปติดจมอยู่กับพัวพันอยู่กับความทุกข์ความลำบากแล้วความ น้อยเนื้อต่ำใจเศร้าสร้อยโศกอยู่นั่น สักเดี๋ยวพอมันจางไปก็โดดไปอีกเส้นหนึ่งแล้ว เพลิดเพลินต่อกันไปอีกเนี่ยกระจ่างในหัวใจท่านพระอัญญาโกณฑัญญะในขณะนั้นเลย ไม่มีเคลือบแคลงเลย สัตว์โลกทั้งหมด ไม่เคยเดินทางที่ถูก แล้วเดินแต่ทางผิดอยู่เรื่อยเพราะนั้นมันถึงมาเป็น เราเป็นท่าน เสวยภพชาติน้อยๆใหญ่ๆอยู่อย่างนี้หมดสงสัยไปทีละเปราะทีละเปราะเวลาพระเจ้าแสดงธรรมไป ใจที่พร้อมจะรับได้ แสดงตรงไหนพับความสงสัยหายไปเลย ความสงสัยตรงนั้นดับไปทำไมเราถึงไม่เห็นธรรมเหมือนท่าน อ๋อก็เพราะเราเดินทางสองแพร่งนี้เอง แม้กระทั่งเมื่อก่อนที่จะได้ฟังเทศนี่ ก่อนที่พระองค์จะแสดงเทศให้เราฟังเราก็ประกอบอยู่นั่นแหละให้มันทุกข์ยากเปล่าๆ หวังลมหวังแรงไปหวังได้อาจได้ทำก็จริง แต่การประพฤติมันไม่ถูก การประพฤติยังพัวพันอยู่ในสิ่งเหล่านั้น จิตใจมันไม่เคยหยั่งลงไปกับเส้นทางที่เหมาะสมนี่ มันก็เลยเดินอยู่บนทางทั้งสองแพร่งนั้นแม้ใจจะปรารถนาความหลุดพ้นอยู่ก็ตาม รู้ตัวว่าเดินทางผิด รู้ตัวแบบไม่มีข้อสงสัยเลย รู้ตัวเองด้วยรู้อย่างทราบถึงสัตว์โลกทั้งหมดนี้ด้วย ยกเว้นในขณะนั้นก็ยกเว้นพระพุทธเจ้าสักองค์เดียว นอกนั้นสัตว์โลกจะมีมากมายก่ายกองขนาดไหนก็ตาม เดินทางผิดทั้งนั้น เนี่ยเราหยั่งเข้าไปดูในหัวใจท่านพระอัญญาโกณฑัญญะในขณะนั้นนะ ทำไมท่านถึงได้บรรลุธรรม ความที่ สร้างวาสนามาพร้อมแล้ว พระเจ้าแสดงธรรมไปเป็นลำดับลำดับ ทางสองแพร่งนี้ไม่ควรเสพนะท่านหยั่งถึงทันที เราท่านเดินทางผิดมาทั้งหมด ยกเว้นพระพุทธเจ้าองค์เดียว ท่านผู้แสดงนั้น แสดงความจริงให้เราฟังแล้ว และท่านกำลังจะเปิดเผยเส้นทางที่ถูกต้องที่จะนำออกจากทุกข์นี่แหละ เนี่ยมันยิ่งกระหยิ่มยิ้มย่อง ความสงสัยดับไปความยินดีในธรรมมากขึ้นมากขึ้น นี่ท่านกำลังจะเปิดเผยแล้ว ทางผิดเราเดินแล้ว แล้วเราเดี๋ยวนี้เราหยุดแล้ว แล้วท่านกำลังจะเปิดเผยทางใหม่ให้เราเดินเนี่ยมันก็ยิ้มอยู่อย่างนี้ เห็นไหมพระองค์ท่านก็แสดงตามลำดับไปอีก ทางนี้สิที่ผู้ต้องการความหลุดพ้น ควรดำเนินมัชฌิมาปฏิปทา เนี่ยดูนะดูลำดับลำดับการแสดงธรรมของท่าน มันไม่ปราศจากเหตุผล ทำไมต้องอย่างนั้นทำไมต้องแสดงลำดับลำดับแบบนี้ ปลดเปลื้องความสงสัยความสงวนสนเท่ห์ของหัวใจ เช่นพระญาณโกณฑัญญะเป็นต้น ทำไมเราก็ ออกประพฤติปฏิบัติมากับพระโพธิสัตว์แท้ๆเนี่ยทำไมเราไม่บรรลุอ๋อก็เราเดินทางผิด จริงๆด้วยแฮเราพัวพันอยู่กับสิ่งนั้นพัวพันกับสิ่งนี้ทั้งที่หวังอรรถหวังธรรมก็ตามเถอะ ว่าเพลินก็เพลินไปเปล่าๆไม่ได้ประโยชน์เสียเวลาลำบากก็ลำบากเปล่าๆไม่เห็น ความสัตย์ความจริงอะไรเลย นี่มันไม่ถูกจริงๆหมดความสงสัยความฉงนสนเท่หมดไป พอหมดไปแล้วก็จ่อน้อมจะรับฟังตรงไหนคือทางที่ถูก ทางที่ถูกพระองค์ก็ประทานตามมาคนนี้ มัชฌิมาปฏิปทา ซึ่งเราได้เดินแล้วเห็นไหม เราได้เดินไปตามทางนี้แล้วทางซึ่งไม่เคยรู้มาก่อนไม่เคยเห็นมาก่อน มัชฌิมาปฏิปทาคืออะไรสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโป ทั้งถึงสัมมาสมาธิ เมื่อเราเดินทางนี้แล้วเราเห็นอะไรบ้างพระอาจารย์โกณฑัญญะก็เหมือนกับก้าวเดินตามไปเลย เดินตามทางนี้เราจึงเห็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นไม่เคยรู้ไม่เคยอะไรมาก่อนเลยนี่คือทุกข์นะ กองทุกข์เหล่านี้เราเป็นอยู่มีอยู่กับเรามีอยู่กับท่านมีอยู่กับใครๆก็ตาม เราไม่เคยเห็นมาก่อนไม่เคยเห็นด้วยจิตใจที่เป็นลักษณะนี้ เห็นด้วยจิตใจที่สงบนิ่ง เราเห็นกองทุกข์นั้นด้วยจิตใจที่เป็นกลางด้วยความที่ไม่ได้ถือว่านี่เป็น กองทุกข์นี้เป็นข้าศึกกับเรา เป็นสมบัติของเราเป็นสมบัติของเขา เป็นผู้เบียดเบียนเราเป็นผู้เบียดเบียนเขาไม่ใช่ เราเห็นกองทุกข์ตรงนี้ด้วยจิตใจที่เป็นมัชฌิมาที่เป็นกลางๆอยู่นี่ นะจึงว่าไม่เคยเห็นกองทุกข์ในลักษณะนี้มาก่อน เห็นแบบที่เราท่านเห็นกัน เห็นกองทุกข์แล้วก็เป็นทุกข์ไปด้วยเห็นกองทุกข์ภายนอกแล้วภายในเป็นทุกข์ไปด้วย เห็นความแก่ความเจ็บความตายเห็นความ อะไรต่างๆนานาแล้วจิตใจมันเป็นทุกข์ไปด้วยเนี่ย มันต่างกัน ในเมื่อท่านดำเนินตามมัชฌิมาปฏิปทาท่านจึงบอกว่าเห็นทุกข์แบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย เห็นทุกข์ด้วยจิตใจที่เป็นกลางๆ ไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของเขา ไม่ใช่ของใครทั้งนั้น มันเป็นสัจธรรมอันหนึ่ง เป็นความจริงประเภทหนึ่งครอบงำไว้หมด บรรดาผู้เกิดมาแล้ว มีทุกข์ติดตัวมาทั้งนั้น ซึ่งไม่ใช่ของใครเลยแต่ว่า ใครไปถือเอาเองต่างหาก ไปสำคัญว่าเป็นเราเป็นของของเราต่างหาก ความทุกข์มันเลยสร้างขึ้นมาที่หัวใจอีก ความทุกข์ลักษณะนี้ เราเพิ่งเคยเห็นเพิ่งเคยพบเพิ่งเคยเห็นเมื่อ ดำเนินจิตใจไปตามเส้นทางสายมัชฌิมานี่ นี่สมุทัยเหมือนกัน เราทำอยู่แท้ๆแต่เราไม่รู้จักว่านี่คือเหตุแห่งทุกข์ คิดว่ามันเป็นเหตุแห่งความสุขความรื่นเริงบันเทิงไปเสีย ไม่เคยรู้เลยว่านี่คือเหตุแห่งทุกข์นั่นเนี่ยที่ตัวทำอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันเนี่ย แต่ไหนแต่ไรมา จนกระทั่ง วางจิตให้ได้ตามนี้ ฝึกฝนจิตให้ได้ตามนี้ ดูพินิจพิจารณาดูสิ่งนี้การกระทำของเราทางกายทางวาจาใจ ด้วยจิตที่อบรมดีแล้วจึงได้เห็นว่านี่เหตุแห่งทุกข์เกิดจากตัวเองแท้ๆ ความคิดก็ผิด การแสดงออกทางกายก็ผิดการแสดงออกทางวาจาผิดไปหมดแล้วล้วนแล้วแต่นำทุกข์ย้อนกลับมาให้เราทั้งนั้น เหตุแห่งทุกข์เป็นแบบนี้เราไม่เคยเห็นมาก่อนเลยมาเห็นเอาตอนนี้แหละ เนี่ยพระญาณโกณฑัญญะก็ส่ง สติปัญญาไปตามนั้นตรวจสอบไปตามนั้น จิตใจเริ่มสงบนิ่งเข้าไปเรื่อยๆใช่จริงๆเราคิดแบบนั้นก็คิดแบบสร้างทุกข์ขึ้นมา คิดถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้คนนั้นคนนี้ ทั้งดีทั้งชั่วทั้งถูกทั้งผิดล้วนแล้วแต่สร้างกองทุกข์ขึ้นมาในหัวใจทั้งนั้น ทั้งที่เราเข้าใจว่า มันถูก เข้าใจว่าสร้างความถูกต้องสร้างความดีงาม ที่ไหนได้ นี่เหตุแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้เห็นไหมเวลาจิตใจมัน สงบร่มเย็น มันเริ่มมีความเห็นที่ถูกต้องขึ้นมา เดินตามพระพุทธเจ้าไปหยกหยก เดินตามไปติดๆพระองค์ก็ตรัสนำหน้าไปเปิดทางให้ พอพระองค์บอกว่าเนี่ยสิ่งที่ไม่เคยเห็นพระอาจารย์โกณฑัญญะก็เห็นจริงๆเห็นสิ่งที่ท่านไม่เคยเห็นเหมือนกัน ใช่จริงๆนี่เป็นทุกข์จริงๆนี่เป็นสมุทัยจริงๆวันนิโรธเหรอนิโรธก็คืออย่างนั้นจริงๆมรรคก็เห็นไหมล่ะเนี่ยพอวางจิตวางใจแบบนี้แล้วเป็นยังไง ใจอย่าให้เอ็นเอียงไปข้างใดข้างหนึ่ง อย่าให้หลงในสุขอย่าให้ติดในทุกข์ อย่ายินดี กับสิ่งที่ตัวพอที่ตัวต้องการที่ตัวพอใจนั่นอย่ายินร้ายกับสิ่งนั้นสิ่งนี้ อยู่ให้ตรงกลางตรงนั้น แล้วจะเห็นว่านั่นอะไรอะไรเป็นทุกข์แน่ๆอะไรเป็นสมุทัยแน่ๆเห็นหมด พระอาจารย์โกณฑัญญะ ตามเสด็จไปตามเสด็จไปทางจิต พระองค์ก็เปิดทางให้เรื่อยเปิดทางให้เรื่อยเรื่อยเรื่อย สิ่งที่ไม่เคยรู้เคยเห็นมาก่อนก็ปรากฏขึ้นแก่พระอาจารย์ปรากฏแก่พระพุทธเจ้าฉันใดปรากฏครับแก่พระอาจารย์โกณฑัญญะฉันนั้น จนกระทั่งผลสุดท้ายเห็นไหม จิตสงบเต็มที่ในขั้นนั้น ความเห็นถูกต้องเต็มที่ในขั้นนั้น พระองค์เทศจบกระบวนความเท่านั้นเอง ทุกสิ่งทุกอย่างก็ สักว่าเป็นอยู่ของเขาอย่างนั้นเองในธรรมชาติ จะเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่จะ มองถึงรูปก็รูปก็มีแต่เกิดกับดับ มาดูเวทนาทุกประเภทไม่ว่าจะสุขก็ตามทุกข์ก็ตามเฉยๆก็ตามมันมีแต่เกิดแต่ดับ สัญญา ความจำได้หมายรู้ สังขารความคิดความอ่านต่างๆนานา จะเป็นสติปัญญาฝ่ายโลกฝ่ายธรรมก็แล้วแต่เถอะ ก็มีแต่เกิดแต่ดับเหมือนกัน วิญญาณความรับทราบต่างๆทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ก็มีแต่เกิดแต่ดับอย่างนั้นจิตใจแน่วแน่อยู่กับญาณตรงนี้ ไม่มีอะไรยิ่งกว่านี้อีกแล้วนี่ ในอดีตที่ผ่านมาก็ตาม ปัจจุบันที่เราเห็นอยู่นี้ก็ตามที่จะไปเห็นในข้างหน้าก็ตาม โลกกว้างใหญ่ไพศาลขนาดไหนไม่ยิ่งไปกว่าสิ่งเหล่านี้แล้วไม่ยิ่งไปกว่าที่เราเห็นรู้อยู่เดี๋ยวนี้แล้ว ทุกอย่างเกิดได้ดับได้ทั้งนั้น ไม่มีอะไรเคลือบแคลงในหัวใจพระอัญญาโกณฑัญญะในขณะนั้นอีกต่อไป ท่านจึงออกอุทานเลย ความจริงเป็นเช่นนี้เหรอ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยหลงมันมานานแสนนานมันมีแต่เกิดกับดับเท่านี้เหรอ มีแต่เกิดกับดับเท่านี้เองไม่มีอะไรยิ่งกว่านี้อีกแล้ว ความฉงนสนเท่หมดทันที หมดในขณะนั้น ท่านผู้นั้นแหละศาสดาของเราพระศาสดาของเรา ไม่มีความเคลือบแคลงแล้วนั่นพระองค์ตรัสรู้แน่ๆเป็นพระพุทธเจ้าแน่ๆเป็นผู้รู้ยิ่งเห็นยิ่งมันผู้ข้ามฝั่งได้แล้วแน่ๆพระธรรมที่ท่านตรัสเทศนามานี่นำออกจากทุกข์ได้ 100% ไม่มีวิชาอื่นเหนือกว่านี้อีก เราเป็นผู้ตามเสด็จท่าน ทันแล้วเดินตามมานานแสนนาน บัดนี้ตามเสด็จทันแล้วบรรลุธรรมแล้ว หมดที่สงสัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในขณะนั้น พระเจ้าก็อนุโมทนาทันทีรับรองทันทีเลย อัญญาสิวัตโพโกณทัญโญอัญญาสิวัตโพโกณทัญโญ พระโกณทัญญะรู้แล้วหนอพระโกณทัญญะรู้แล้วหนอไม่เสียแรงเราสั่งสอนเลยเห็นไหม ไม่เสียแรงปฏิบัติต่อกันมานานแสนนานหลายกัปหลายกัลป์บัดนี้บรรลุแล้วบัดนี้ทำตามได้แล้ว บัดนี้เธอจะพ้นทุกข์ต่อไป เป็นพยานยืนยันแล้วนะ เนี่ยวันนี้เวลาเดียวกันเวลาใกล้เคียงกันเนี่ยเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นมา พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บังเกิดขึ้นแล้ว สะเทือนสะท้านไปหมดสามแดนโลกธาตุ จนกระทั่ง ความบังเกิดขึ้นของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ บุคคลบางคนพอได้ยินว่าท่านเหล่านี้อุบัติขึ้นเท่านั้นเอง ลิงโลดจนไม่หาประมาณไม่ได้เลย ได้ยินว่าพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นแล้วพระธรรมอุบัติขึ้นแล้วพระสงฆ์อุบัติขึ้นแล้วเท่านั้นเอง จิตใจร่าเริงจนไม่มีประมาณ ละได้แม้กระทั่งราชสมบัติ ละได้กระทั่งสมบัติเศรษฐี มี พระราชาพระมหากบิลเป็นต้นอย่างนี้ ล่าเริงจนไม่มีประมาณละได้ทันทีทันใดเลย พอทราบว่ารัตนะทั้งสามนี้อุบัติขึ้น ออกมาพฤติปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าท่าน บรรลุอรรถบรรลุธรรมกัน มากมายก่ายกอง เนี่ยเทียบเคียงเข้ามาในหัวใจของเรา วันเช่นนี้มีความหมายขนาดไหนในหัวใจของเรา ความบังเกิดขึ้นของพระพุทธธรรมพระสงฆ์ สดสดร้อนๆในหัวใจเราไหม ความยินดีในท่านเหล่านั้น ความล่าเริง ในความเป็นเช่นนั้นมีไหมในหัวใจเรามีมากขนาดไหนไหมหรือมันจืดจางไปหมดแล้ว ความกระเฮี้ยนกระหือรืออยากเป็นแบบท่านมีมากไหม มีพอที่จะผลักดันตัวเองให้พ้นจากสิ่งเหล่านี้ได้ไหม โอ้วันนี้สิ่งอัศจรรย์ทั้งสามอุบัติขึ้นเรามีโอกาสได้รู้ได้เห็น เพราะนั้นเราจะทำยังไงเนี่ยเรี่ยวแรงตรงนี้เป็นไงมีมากไหม ถามตัวเองดูมีเพียงพอที่จะส่งตัวเองให้พ้นจากหล่มลึกเหล่านี้ขึ้นมา ได้ไหม จะฮึดอีกสักเฮือกหนึ่งได้ไหม เฮือกใหญ่ๆ วันนี้พี่ชายใหญ่ของเรา พระอาจารย์โกณฑัญญะ อุบัติขึ้นหลังจากได้ต่อสู้มานานแสนนานได้อุบัติขึ้นจริงๆเป็นสักขีพยานได้จริงๆเราจะเอาสักเฮือกหนึ่งไหม เราให้ทันท่านได้ไหม มันต้องเอาจริงๆนะต้องฟิตจิตฟิตใจขึ้นมา สร้างกำลังใจให้ตัวเองให้ได้ ท่านอัศจรรย์ถึงขนาดว่าได้ยินพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อุบัติขึ้นท่านละสมบัติพระสถานออกได้เลย เราเป็นไงเราพร้อมอยู่แล้วเหมือนกันนี่นะ ทุกอย่างอำนวยให้เราหมดยกเว้น หัวใจเราเองเท่านั้น ให้มันได้อีกสัก ยกใหญ่ๆอีกสักหน่อยหนึ่ง สู้กันยกใหญ่ๆอีก สักครั้งหนึ่งดูสิ นับจากนี้ไป มีแต่ขึ้นเวทีใหญ่เลย ปีแล้วปีเล่าผ่านไปผ่านไปผ่านไป หัวใจเราก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่ เรายังอะไรเป็นชิ้นเป็นอันมากมาย ยังไม่เพียงพอที่จะ เชื่อตัวเองได้ดูสิ เพราะนั้นต้องขึ้นเวทีต้องเอาอีกเฮือกหนึ่ง นับจากบัดนี้ไป อย่าให้อะไรมาเอาเราไปกินอีกอย่าให้อะไรมาทำให้เราเสียเวลาอีก เพลิดเพลินมาพอแล้ว เศร้าโศกมาพอแล้วอะไรอะไรพอแล้วทั้งนั้น เรื่องอะไร ปล่อยให้เป็นเหมือนเดิมอีกเรื่องอะไรกัน ทำไมไม่กัดฟันใส่กับมันอีกสักตั้งหนึ่ง นะมันต้องเอาอย่างนั้นนะ ให้มันมีความหมายบ้างวันสำคัญแต่ละครั้งเนี่ย วันธรรมดามันก็จืดๆจางๆไปวันสำคัญแต่ละครั้งต้องหาอุบายขึ้นมา ให้หัวใจมันแข็งแกร่งขึ้นมา พร้อมจะสู้กันอีก มันเคยเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าเคยเพลิดเพลินเคยอะไรต่ออะไรไปเคยตกไปกับสิ่งไรก็แล้วแต่เถอะ เนี่ยวันสำคัญเหล่านี้ท่านทำให้มีความหมายไว้ เพื่อให้หัวใจเรา ได้ถูกอานุภาพของท่านเหล่านั้นฉุดลังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ขึ้นมาเถิดขึ้นมาเถิดเหมือนอย่างนั้น สู้เถิด เนี่ยวันวิสาขะก็ดีวันมาฆบูชาก็ดีวันอาสาฬหะอย่างนี้ก็ดี เหมือนพระพุทธเจ้าเสด็จ มาประทานพรอวยชัยให้พรเรา สู้เถิด อีกครั้งหนึ่งนะ เราทำมาแล้ว พี่ชายของพวกเธอพี่สาวของพวกเธอทำมาได้หมดแล้ว ยังแต่เธอทั้งหลายนี่แหละ เอาเถิดพยายามเถิด ไม่เหลือบากว่าแรงหรอก นับจากนี้ไปเธอเอาให้จริง ทำความสงบให้ได้ เป็นฐานรองรับ ความสงบมีแล้วเธอจะพิจารณาเห็นสิ่งทั้งหลายแบบที่เราเห็นนั่นแหละ แบบที่พี่ชายพี่สาวของเธอเห็นนั่นแหละ หัวใจเราหัวใจท่านไม่ต่างกันคิดมันขึ้นมาปลุกมันขึ้นมา มันจะเกกมาเลเกมาเลทะเลถลายไปไหนวันนี้จากนี้ไปเราจะต้องเอาตามแบบ ท่านบ้าง ต้องเอามันให้อยู่ในโอวาทของเราให้ได้บ้างสิ เวลาที่ผ่านไปมันเรียกคืนมาไม่ได้เลยเห็นมันเสียไปแล้วจริงๆเวลาที่เสียไปนั่นเสียแล้วจริงๆ ไม่เคยหวนกลับมาอีก แล้วจากนี้ไปก็จะเสียไปอีกเสียไปอีกเรื่อยๆ เมื่อก่อนที่มันจะเสียไปเปล่าๆ ก็ทำแบบพี่ชายเรา ทำแบบพระบิดาของเราทำแบบพี่ชายพี่สาวของเรา เอาให้กิเลสมันหมอบให้เห็น เราฆ่าความฟุ้งซ่านได้ เราฆ่าความคิด เราฆ่าการกระทำฆ่าคำพูดที่ไร้สาระได้แล้ว เราเริ่มต้นมีความสงบบ้างแล้ว ทางกายทางวาจาทางจิต เราเริ่มเห็น สมาธิบ้างแล้วนะ เป็นลำดับลำดับไปอย่างนี้ อุบายที่ชอบทำไม่ใช่ว่า พอนั่งแล้วก็เอาแล้วต้องให้สงบให้ได้อย่างนั้นอย่างนี้อย่างรวดเร็ว ดูไปทีละอย่าง ในบัดนี้เราฆ่ามันได้นิดหนึ่งแล้ววันนี้ ไม่ฟุ้งเหมือนเมื่อวาน กายเราไม่ยุ่งเหมือนเมื่อวันก่อน วาจาเราไม่ ไร้สาระเหมือนที่เคยผ่านมามันเริ่มดีขึ้นเป็นลำดับลำดับ จากนั้นไปมันก็ค่อยดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นไป เห็นไหมวันสำคัญ ไม่ปราศจากความหมายถ้าเป็นเรื่องของพระพุทธธรรมสงฆ์ ไม่สักแต่ว่าไม่มีอะไร ลอยๆเต็มไปด้วยความหมายเพื่อหัวใจเราทั้งนั้น เอาให้เต็มที่เถอะจากนี้ไปเนี่ย ให้หัวใจมันพร้อมจะรับอรรถรับธรรมพร้อมจะเป็นอรรถเป็นธรรมขึ้นมา เอานะการแสดงธรรมก็พอสมควรรู้สึก เหนื่อยๆพอใจ กลับไปเถอะนะไปทำความภาคความเพียรกันเถอะ ไปกลับเลยเถอะไปกลับเลยเถอะ